คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 Presented by Apex เชิญชวนแฟนคลับร่วมโหวต 8 สาขา Popular Vote LGBTQ+ ยอดนิยม นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม T-POP ยอดนิยม Beauty Queen of the Year Influencer of the Year นักแสดงหญิงยอดนิยม นักแสดงชายยอดนิยม คู่จิ้นยอดนิยม เปิดรับผลคะแนนโหวต 4 ช่องทาง เว็บไซต์ awards.komchadluek.net SMS พิมพ์รหัสสาขาตามด้วยรหัสศิลปิน ส่งมาที่ 4642345 4642789 4642999 Line Shop @komchadluek TikTok @komchadluekofficial รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้สภากาชาดไทย ร่วมโหวตตั้งแต่วันนี้จนถึง 21 พฤษภาคม 2567 แล้วมารู้ผลพร้อมกัน วันที่ 28 พฤษภาคม 2567 ณ ทรูไอคอนฮอลล์ไอคอนสยาม